สวัสดีครับ ครับวันนี้มีปืนยิงปลาเนาะมาส่งงานตัวนี้หนึ่งลำ เป็นไม้ประดู่นะครับทั้งลำเลย นะครับ ทรงคลาสสิกมาก ครับ เงาวับ ตัวนี้เป็นปืนศูนย์ครับศูนย์ชุดใหม่ นะครับ ลายแนวแนวเลยวัยรุ่นเลย ตัวนี้ safe ข้างนะครับ มี safe ข้างครับ
เซฟข้างนี่เซฟข้างดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
ครับ ครับ กระสวยครับล็อก auto ปีก ซี เอ็น ซี นะครับ ใส่ ครอบปีกด้วยครับตัวนี้ น็อตแต่งซิ่งครับศูนย์หน้า ครับ ตัวนี้เป็นวัสดุทั้งลำเลย นะครับราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับจบไป สี่พันแปดร้อย ลำนี้ ถ้าไม่ใส่ครอบปีกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ครับ โอเคเดี๋ยวมาลอง test กันครับ โน่นครับเป้า เล็กๆโอเคเห็นอยู่กระป๋อง โอ้เป็นปลาไม่รอด